กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพฤหัสบดี ที่สาวเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับแฮมแปดค่ำเดือนห้าเหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งเจ้าของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้ก็เป็นข่าวการให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานนะเจ้าจากอบต.ลาดข้างจังหวัดเลยนะเจ้าซึ่งวันนี้เปิ้นก็จะมาศึกษาดูงานที่เทศบาลตำบลบ้านกลางเกี่ยวกับเรื่องของอ่าศูนย์ One Stop Service แล้วก็แพลตฟอร์มระบบดิจิตอลของทางเทศบาลตีนำมาใจให้กับ บริการพี่น้องประชาชนนะเจ้าซึ่งก็จะมาศึกษาดูงานที่เทศบาลเฮาในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้านะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวการจัดกิจกรรมตามโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าซึ่งปีนี้เองทางเทศบาลก็ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะเจ้าที่ผ่านมา ก็มีการลงพื้นที่อ่าหลายหมู่บ้านนะเจ้าแล้วก็ในวันนี้ในช่วงบ่าย วันนี้ในช่วงบ่ายก็จะลงพื้นที่พบปะกับพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่หนึ่งบ้านพญาภาพบริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านนะเจ้า แล้วก็ในวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ช่วงบ่ายเหมือนกันนะเจ้าหมู่ที่สิบสองบ้านแจ่มพัฒนาบริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านนะเจ้าก็มาร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาตำบลบ้านกลางนะเจ้าซึ่ง การจะทำแผนพัฒนาก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญนะเจ้าในเรื่องของการกำหนดทิศทางแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องที่เราจะดำเนินโครงการในเรื่องที่เราจะ พัฒนาเราจะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะเจ้าซึ่งก็จะช่วยให้เราดำเนินงานประสานกันระหว่างเทศบาลเองแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเองนะเจ้าได้มีการดำเนินการ ได้อย่างชัดเจนแล้วก็นำไปปฏิบัติได้จริงนะเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในเรื่องของการติดตามในเรื่องของการประเมินผลของการดำเนินงาน ในการนำไปพัฒนาพื้นที่ของเฮานะเจ้าดังนั้นการทำแผนพัฒนาชุมชนหรือว่าแผนพัฒนาท้องถิ่นนี่ก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าที่เราจะเอามาพัฒนาองค์กรของเราชุมชนของเราคือยั่งยืนต่อไปนะเจ้าดังนั้นเทศบาลตำบลบ้านกลางเองก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางของเราร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็เสนอแนะผ่านระบบออนไลน์นะเจ้าโดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ในเรื่องของการพัฒนา ร่วมกับเฮานะเจ้าตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพราะว่าทุกความเห็นของท่านก็จะนำมาประกอบในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลบ้านกลางต่อไปนั่นเองนะเจ้า มาฟังประกาศเทศบาลตำบลบ้านกลางในเรื่องของการกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสถานการณ์ในเรื่องของมลพิษทางอากาศในพื้นที่ของตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าจากการเผาพืชไร่เผาขยะ เผาเศษวัชพืชทางการเกษตรต่างๆนะเจ้าก็ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เกิดเป็นเหตุรำคาญบริเวณกว้างจนเกิดเป็นปัญหาของสุขภาพอนามัยนะเจ้า ดังนั้นประกอบกับ มาตรการของทางจังหวัดลำพูนเองตีเปิ้นก็ได้มีการแจ้ง คือมีการห้ามเผาทุกชนิดในพื้นที่จังหวัดลำพูนเป็นเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะเจ้าตีต้องการให้พื้นที่จังหวัดลำพูนของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดการเผานะเจ้าดังนั้นก็ อ่าถือว่าเป็นอ่าเรื่องของหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่เราจะต้องนำมาใช้ในการควบคุมพื้นที่นะเจ้าในเรื่องของการกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ได้มีการ อ่าฮื้อแหล่งกำเนิด เป็นแหล่งรำคาญในพื้นที่อย่างเช่นการเผาในที่โล่งการเผาหญ้า เผาป่าเผาพืชไร่เผาขยะหรือแม้กระทั่งการเผา วัชพืชทางการเกษตรนะเจ้าซึ่งผู้ตีก่อเหตุรำคาญบ่ได้ปฏิบัติตามวิธีการเงื่อนไขในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ระงับเหตุ เผาในที่โล่งก็จะทำให้ ท่านได้รับ โทษนะเจ้าซึ่งผู้ใดที่ฝ่าฝืนบ่ปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้นะเจ้าต้องต้องจะต้องรับโทษก็คือระวังโทษจำคุก บ่เกินสามเดือน แล้วก็ปรับให้บ่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะเจ้าดังนั้นประกาศฉบับนี้ใจบังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเจ้าซึ่งก็ ประกาศคือทุกท่านได้รับทราบนะเจ้าในเรื่องของการกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญนะเจ้าแล้วก็ได้แจ้งให้ผู้ก่อเหตุรำคาญรับทราบแล้วนะเจ้าดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามประกาศนะเจ้าแล้วก็งดเผากันทุกคนทุกท่านเลยนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวจากทางจังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนได้ กำหนดในเรื่องของการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญด้านสังคม ก็คือถือว่าเป็นประเด็นเร่งด่วน ประกอบด้วยสามประเด็นด้วยกันนะเจ้าประเด็นความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยประเด็นของอาหารปลอดภัยแล้วก็ประเด็นด้านสุขภาพหรือด้านของบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะเจ้าทั้งนี้ตังสำนักงานพัฒนาสังคมเปิ้นก็ได้มีการเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการขับเคลื่อน นโยบายดังกล่าวนะเจ้าซึ่ง ก็ถือว่ามีทั้งกลุ่มเปราะบางที่ยังเข้าไปถึงสวัสดิการของรัฐนะเจ้าเนื่องจากว่ามีข้อจำกัด ในเรื่องของหลักเกณฑ์ระเบียบต่างๆรวมจนถึงข้อกฎหมายด้วยการขอรับบริจาคเพื่อเป็นการซ่อมแซม ซ่อมแซมบ้านคือแก่ผู้เปราะบางนะเจ้าหรือว่าผู้ที่มีรายได้น้อยคนพิการผู้สูงอายุ โดยเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆเนี่ยบ่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน หรือพี่น้องประชาชนอยากจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดลำพูนนะเจ้าดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์คือกับ ผู้ที่สนใจนะเจ้าอยากจะร่วมบริจาค สิ่งของ คือกับกลุ่มเปราะบางนะเจ้าก็สามารถที่จะ แจ้งมาได้นะเจ้าตีกลุ่มงานพัฒนาสังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูนนะเจ้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่งนะเจ้าก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้อง